มันเป็นอะไรที่ เราไม่เคยเข้ามา เนี่ยเราต้องอัด เรียบร้อยครับกดเป็นแล้ว แล้วขี่ไม่ได้ด้วย เฮ้อ 10% เหรอโอ้ อันนี้เป็นกิลของฟินิกซ์นะครับกิลน่าจะเป็นกิลคุณนิกนะพา ตีบอสนะเหลือ 10% แล้วผมจะตีทันเหรอ Let me help with your เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้อะไรวะน่ะ อ่านมันน่ะ อ่าฮะ แล้ววิ่งอย่างอืดเลยฮัลโหล โอ้ยมิกเพิ่งจะมาเหรอกิลฟินิกเขาพาลงอะไรก็ไม่รู้อยู่เนี่ย เดี๋ยวครับพี่ใจเย็นครับผมจะเดินไม่ถึงนะครับ โอ้โห แล้วว่างขี่ไม่ได้ด้วยนะดัน มารีนเดวิมอน ตัวละ 10% หรือเปล่า เฮ้ยไกลมากๆจะโดนป่าวะ โอ้ อุ้ยลูกแก้วลูกแก้วอะไร ถ้ามีวง skill พี่ต้องวิ่งหนีนะ เฮ้ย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  ตรงนี้ก็น่าจะเป็นระยะปลอดภัย แล้วมอนมันเป็นสายไวรัสทางนั้นเลยนั้นน่ะ ใกล้ละ 5 4 3 2 โอเค อะไรมันเข้าวะน่ะดังปึ๊ด กล่องเหรอ เห็นใจคนวิ่งช้าด้วย ไอโนบัฟแอทแทก2 <laughs> โอ้ยผมไม่มีของเลยครับดูด้วยนะครับดูของผมด้วย โหดสุดแล้ว ตัวอะไรวะ เมื่อกี้เป็นวาลิตอ้าว เดี๋ยว ยังไม่ทันตีเลยทำไมตายเร็วจังวะเฮ้ยผมไม่ได้นะเนี่ย ผมไม่ได้ quest นะเนี่ย อ๋อมันอยู่ตรงนี้เหรอตกใจหมด นึกว่าแบบว่า เฮ้ยมันจะมีท่าอะไรที่มันยิงไกลๆแบบ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงหลบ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  จะโดนไหมเนี่ย เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมถึงทำกับฉันได้แล้วยังไงเนี่ย รอแป๊บ แล้ว ไหนว่า อันนี้ยังไงเนี่ยฮะ เอ้าเวรแล้ว เออ เออ เรียบร้อย แล้วกูกดปั๊มไม่ได้คืออะไรวะ เอ้า ออกไปก่อน เอาแล้วมันจะกลับเข้าไปได้เหรอเนี่ย มีครับมีดิส
พี่นบนี่มันลูกคิวกรอบผมแท้เหรอ
เอาไม่รู้อ่ะ
<laughs> พี่วิ่งไปแชร์ damage ให้เขาเขาแตกเลย
เอาไม่รู้ก็จะไปรู้ได้ยังไง
<laughs> ตัวที่ไอ้ที่มันคล้ายๆปลาหมึกแม้ถ้าวงเล็กเราต้องวิ่งไปรวมแชร์ damage ถ้าวงใหญ่พี่วิ่งหนีเลย ส่วนตัวสุดท้ายมันจะมีวงฟ้าๆพี่วิ่งไปแชร์ damage เลย มันจะแชร์ damage กันเขาจะได้ไม่ตาย แต่นะเพิ่งเปิดคอม
โอ้ย ไม่เสียงมันดังยังวะ
อ๋ออันนี้เดี๋ยวแป๊บนะ ใส่หูฟังทันกันไม่ใกล้ปากเลย
What the fuck
โอเค
เสียงโคตรดัง
<laughs> ผมเมื่อกี้ขี่รถตอนกลางคืนอย่างหลอนเลยใครไม่รู้ผมขี่รถอยู่ดีไม่ใครอยู่ด้านข้างก็ไม่รู้เว้ย
ฮัลโหลโหลพูดได้ไหมครับ กำลังพิมพ์ ไม้พัง อ้าว
อ่ะ เวรกรรม เฮ้ยเก้ซีด
อ่าฮะ
ซีดใครวะนั่นเฮ้ย เห็นตัวสองหัวป่ะพี่นั่นแหละตัวที่ตีแรงที่สุดในเกมอะ
ไหนสองหัว
สองหัวเมื่อก่อนหน้าเนี้ย
ไม่เห็นไม่ทันได้ดู
จบแล้ว เขาเก็บไปแล้วเมื่อกี้
Daily Quest อ๋อ
เฮ้ย70ยังพี่
โอ้ยจะ71อยู่แล้ว
เออเดี๋ยวผมช่วยหาประดับให้
หาด่วนเลย
ได้ ก่อนจะหาประดับอะผมต้องหาโซล่าให้พี่ก่อน
เออ หายากจังวะฮะถ้าไม่งั้นแล้วมีมี่มันแพงวะล่ะ
<laughs>
ไม่เข้ามีมี่แทนก็ได้
มีมี่ มีมี่แพงกว่าโซล่า เท่าที่ไปดูมา
โอ้
สตรีม หมุนติ้วติ้วเลย
แล้วกล่องพวกนี้นี่
เปิดเลย
เปิด
เออเผื่อได้ประดับมาก็ใส่เลย
ไม่จะถามว่าไอ้ Cake of Devimon เนี่ยลบทิ้งไปได้ไหมมันลบมากเลยเนี่ยมันตั้ง12 quest เลยนะ เออ คือ
อันไหนยังไม่ทำลบไปก่อนก็ได้ค่อยไปรับใหม่ถ้าเกิดจะทำ
อ๋อกลัวว่าแบบลบแล้วมันมีปัญหาไงก็เลยไม่กล้าทำอะไร เพราะมันแบบกินที่
อืม
quest อันอื่นมากเลยจะรับอะไรก็รับไม่ได้สักอย่าง
พี่ลบไปเลยแต่ quest เมสแมสอะพี่ต้องลบอย่างโคตรระวังไม่งั้นจะพลาดแบบผมทำ quest หนึ่งไม่ได้ตลอดชีวิต
แมสเหรอแมสพี่ทำเสร็จหมดแล้วอ่ะ
เออสวย
ตอนนี้ quest จ็อกเกตขึ้นแล้ว
ใช่โอ้มันยังไม่เสร็จง่ายๆแล้วพี่ต้องเข้าไปใน S3 มาในเขาวงกตอีกทีหนึ่ง
ยังไงเดี๋ยวให้ เหล่าบรรดาเทพทั้งหลาย
ยังไงพี่แค่ขึ้น quest ยันไอ้นี่ห้องหนึ่งห้องสองให้ได้ก็พอไม่ต้องทำ quest ต่อเดี๋ยวให้คนไปตีให้แทนเนี้ย
โอ้โหแม่งมึงตัวเยอะจังวะเนี่ย
แน่นอนพี่รับตั๋วดูด้วยนะมันเป็นดันอะไร normal
เขาบอกให้รับหมดอ่ะ รับหมดแล้วครับรับหมดแล้ว
สวย
ได้ใบลงยัง ได้ทุกใบแล้ว แต่ตอนนี้ ไอ้นี่มันตัวอะไรอยากรู้อย่างเลย ไอ้แมงมุม
อืมตัวใหม่พี่
มันเป็นตัวบอสเหรอเห็นมันมีสัญลักษณ์ของดิจิมอนทั้ง7อันนะ
ไม่แน่ใจแฮะ
เหมือนของลูเจมอนนะลูเจมอนก็มีซาตานโหมดอะไอ้ที่มันถือลูกแก้วอะไอ้ที่ลูกโลกอะ
อืม ตัวนี้ผมไม่รู้จักเลยเดย
เออตัวนี้ไม่เคยเห็นเลยในภาค เดี๋ยวนะขามันมีดาบปักอยู่ด้วยนี่
อืม
เนี่ยขามันมีดาบปักอยู่ด้วย
ตัวมันเป็นตัวใหม่ spoil อนิเมะในอนาคตเปล่า
เออ อาจจะเป็นตัวโกงใน ภาคใหม่
ภาคใหม่
เออ เพราะดูหน้าตาแล้วไม่น่าใช่พวกพระเอก
โอ้ดูจากทรงก็ไม่น่าใช่ถ้าเกิดมันมาเป็นพระเอกนี่พีคจัดเลยล่ะ
ไอ้ มิกจะลงด้วยปะเนี่ยอ้าวเขาลงไปแล้วอ่ะ
ลงกันก่อนเลย ลงกันก่อนเลย
อันนี้อันไหนเนี่ย
ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ผมลงผมแค่ไปช่วยตีเฉย
อันเดิมไหมครับเนี่ยหรืออันไหน แล้วเขาชื่ออะไรเนี่ย นบเหรอ
เขาชื่อนกเนี่ย
อ๋ออันเดิม โอเคครับ เฮ้ยไอ้มิกบอกหน่อยสิว่า ไอ้ซันวูนี่มันต้องยังไงนะวงเล็กไปรับเหรอ
อืม
คือ
วงเล็บวิ่งไปรวมครับผมแต่วงใหญ่วิ่งหนีถ้าวงฟ้าก็วิ่งไปแชร์เหมือนกันเหมือนวงเล็กเลย ตัวที่สองอ่ะมันจะมีวงเล็กมาเราต้องวิ่งไปแชร์ damage กัน
อ้าวเขาบอกว่าไม่ต้องผมไหว อ้าวแล้วทำไมเมื่อกี้
เออ
อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้บัฟ
อันนั้น อันนั้นมันติดพิษด้วย มันมีพิษด้วยต้องระวังด้วยตัวสุดท้าย
งั้นก็ คงต้องบัฟ อ้าวเป็นอากุมอนแบล็ก เฮ้ยบริสเกรมอน
อาร์เอสผมไม่ค่อยใช้
โตโยต้าซูปรานี่ชอบรถใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
ไหนมี GTR หน่อย
R35ต้องไอ้นั่นดูคติเอ๊ะ
2JZ ซะด้วย
ดูคติสักอย่างอย่างเงี้ยไหม
นี่มันในไงว่าแล้วจะเป็นโอเมกามอน
อาร์เอส
อ้าว แล้วทำไมกลับร่าง
อ๋อเขามา buff เปล่า
อ๋อเขาเอาบัฟเหรอ
<laughs> เหมือนเขามาเปลี่ยนตัว buff
อันนี้คือวิธีการทำบัฟเหรอ
buff เปล่า มันมีชิป skill อยู่พี่เอาใส่ให้ดิจิมอนหนึ่งตัวสามารถใช้ได้หนึ่ง skill อย่างไออิมมอนผมว่าอิมมอนผมมันเป็นสาย
อ๋อ
buff ด้วย สาย sup เอาไว้ลงโคโล มันจะเป็นพวก buff เลือดเนี่ย
เฮ้ยทำไมพอลงอันนี้คนดูเยอะขึ้นวะงง
มันเงี้ยเปล่า
อ๋อชอบดูคนแตกใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ลืมเอาบัฟ HP 2H อ้าว เดี๋ยวนะอันนี้ต้องรอ 10% เหมือนกันปะเนี่ย โอเคโอเค
แล้วก็นี่
ตกลงไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมฮะยืนเฉยๆรอตีตอน 10% โอเคโอเค
ตัว ตัวที่สองนี่พี่ต้องระวังหน่อย <laughs> พี่อย่าไปใกล้มาก
มารินเดวิมอนนะ
เออ
ก็อยู่นอกวงแค่นั้นแหละ
เผื่อ วงมันกว้างพี่
เมื่อกี้อยู่ใกล้ๆแล้วไม่โดน
อืม
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ตกใจขึ้นเดเมจ
ตอนเล่นใหม่ๆตอนไม่มีของของผมอะไม่อย่างฮาเลยวิ่งวิ่ง skill ก็ได้ skill แล้วก็เพ่น skill แล้วก็เพ่น
เอาเฮ้ย หือ ทำไมนิ่ง เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวบัก หรือเปล่า
อ๋อ
โอ้โหยิงเร็วเกิน
HP ฮะผมเห็น 38% นะ
PVT เหรอ
ไม่เขาให้ตีตอน 10%
เป็นสกิล อืม
ใช่แล้ว
สักแป๊บพอสักแป๊บพอหลุด <laughs> มีฮะ
อย่านะอย่าเชียว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตีมิดเหรอ
ปัง
เอาแต่ตีมิดแต่ทำไม damage ขึ้นงง
ไม่ critical มันในนี่หรือเปล่า มันเข้าแค่ damage ปกติแต่ critical มันมิดหรือเปล่า
วิ่งอย่างช้าเลย
<laughs> costume ไงพี่ต้องเติม costume ชุดบอลนะ
มารีนเดวิมอน อ้าว
คูณ XP ให้ด้วย1,000เลยนะ
รอเขาเข้าไปใกล้
บัฟเขาบัฟ
เฮ้ยเอาเกรมอนลุยเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวอันนี้เอาฮาใช่ไหมเนี่ย เออ เอากุมอนตก
ฮากุมอนตบกบาล
นี่ต้อง
มันต้องเมทัลเกมอนนะกัดแรงกว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาทางนี้ อ๋อโอเคไม่โดน แล้วทำไมเลือดกูลดวะ
ยิงบอลมาปุ๊บโดนนี่มีฮะ
นี่มันร่าง X นี่
เอาแล้วสักแป๊บ อากุมอนเอ็ก เอโอเมกาเอ็กเงี้ยมีฮะ
เดี๋ยวยืนดูเพลินนี่โอ้เกรททอร์นาโดเท่กว่าตัวธรรมดา ทำไมตัวธรรมดามันไม่เท่อย่างนี้วะ เฮ้ยมันมี3ท่าเหรอ ร่าง X มี3ท่าเหรอโอ้เพิ่งรู้เนี่ยเพราะปกติร่างธรรมดามันจะมีแค่2
มีวอเตอร์ฟอร์ด้วยนะ
ไอวอเทอร์รู้แต่เมื่อกี้เขาใส่ท่า3ไปก็เลยแบบงงว่ามันมีท่า3ด้วยเหรอ
อืม
มันจะมีเกรททอร์นาโดกับ
กับอีมอนจะมีสามสกิลเลย
เอาเหรอ อันนี้ไม่เคยเจอไงก็เลยงง
ใช่ นึกสภาพเลยพี่ร่างเอ็กมันไม่ได้จับน้ำขึ้นมาปั้นแล้วก็เป็นไดวอเตอร์ฟอลไหมถ้าเกิดมันจับหินมาปั้นแล้วทำเป็นล็อกฟอสอะ
อืม
อาจจะทำได้ก็ได้นะ
ไอ้ลูกแก้วนี่ถ้าโดนเข้าไปนี่จะเป็นยังไง หมดหลอดเลยป่ะ
ก็
อ่ะวอลเกมอน
ที่นอนเลยอะ
ธรรมดาละ นอนเลยเหรอวะเฮ้ย เดี๋ยวใกล้ 10% แล้ว คูณ 2
skill นี้ปุ๊บพี่เราโอ้โห
ไม่ใช่วิ่งเข้าไปแล้วมันปล่อยลูกแก้วสวนหน้ามันนี่เงิบเลย
โอ้ย <laughs> บูมพี่เวลามันจะปล่อยลูกแก้วมันจะชาร์จอยู่
เฮ้ยนี่ไง เข้ามาออกมา
ออกมา
โอ้โห มันออกมาไม่ทันน่ะ นั่นไงกู
ตายอะพี่
อะไรวะ เอาแล้วทำไมเขาตายด้วยอ่ะ ทำไมกดวิ่งมาแล้วมันไม่มาวะ
ใจเย็นพี่มันต้องไอ้นี่ต้องเข้าไปยืนใกล้ยืนตรงหน้ามันก่อนต้องจ้องหน้ามันก่อนทีนึงมันถึงจะ
ไอ้เวน
<laughs>
มาไม่ทำเล่นแหละ
ตัวละครพี่ยิงวิ่งช้าด้วย
แล้วตัวละครวิ่งช้าชิบหายเลยอันนี้บัฟให้ เอาแบบ
นกต้องพานี่โคโลแล้วอะ
full option โอ้ให้เขาพาอันนี้ให้เสร็จก่อนดีกว่า
<laughs> ลงโคโลเก็บเหรียญเอาไว้แลกก็ได้ชุดบอลนะ
รู้สึก ตาย3รอบ แล้วทำไมเขาตายวะงงวะ
เขาใช้ร่างแรกแล้วก็คิว
อ๋อเมื่อกี้เห็นใช้ร่างวอลเกมอนอะ
อย่างน้อยเลือดมันต้อง10,000เลย
เลือดหมื่นเหรอ
อือฮึ
ไม่พอไว้
มันก็ยืนไหวทั้งหมดอ่ะ
เลือดอ๋อเรามี skill buff อยู่นี่หว่าไอ้ buff อยู่นี่นี่หว่า
พี่เป็นอีเจพี่อย่าลืมสิพี่มี skill ไอ้นี่คิวเลือด100%ให้ตัวเอง
กดแล้วไม่มันคือมันเลือดมันไม่พอมันตายก่อน
ชะตาที่อันเรียกได้
ใช่ไงเดี๋ยว
เหมือนเขาดีดเหมือนมันดีดนิ้วเหมือนกัน กินอาวุธเต็มเลย
เดี๋ยวผม เฮ้ยใกล้ไปปะวะ ทักเสียว 10% โอเคครับ โอ้ยน้ำมันไม่มี
พี่ต้องใช้ skill ยิงอะพี่
skill ยิงดิเดดเอ็กอะ
อีตัวนั่นไง เจนเทอร์มอนของพี่ เอาธนูมายิงเนี่ย
หรือว่าเปลี่ยนเป็นวอลเกรมอนแทนวะ
โอ้พี่เอาเนี่ยแหละดีแล้วเลือดเยอะกว่า
เออเลือดมันเยอะอ่ะ
ไม่อันเนี้ยเลือดเยอะกว่าแล้วไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว burst mode อะดีแล้ว
ใช่เดดเอ็กมันเลือดเยอะกว่าไอ้นั่นมันเลือดน้อยกว่า
ใช่เรา burst mode แล้วเลือดเลเวลเรายิ่งเยอะแล้วด้วย
นี่แค่3บอสเองนะเฮ้ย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  ทันปะวะ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยวิ่งช้าเหลือเกิน เบรฟเทเมอร์ อยู่ตรงไหนวะตรงนี้ปะเนี่ย โอเค จ้องไว้
<laughs>
จ้องไว้ <laughs> เดี๋ยวพลาด ต้องจ้องไว้ เมื่อกี้แม่งเข้าไปตอนมันชาร์จอย่างนี้พอดีวิ่งออกไม่ทันบ้า
แต่พ่าย
บ้ามาก
พี่เลือดเท่าไหร่พี่
6,500
ไม่แปลกทำไมจะตาย
ต้องรอมันชาร์จเสร็จก่อนแล้ว ถึงต้องเข้าไปได้
ให้มันระเบิดก่อนแล้วค่อยไปพี่
เออ เดี๋ยวต้องรอมันระเบิดอีกทีหนึ่ง ทันปะวะ โอ้ยโอเค โคตรน่ากลัวเลย รอด้วย วิ่งโคตรช้า
ตัวที่สามต้องระวังอย่างเดียวคือตีต้องตี ตีให้ตายให้ไวที่สุดอะแต่มันบางนะ ตีตีไปเลยแต่ถ้าเกิดตีไม่นี่ ตีเกินเวลาคือตายหมดตี
ให้ระวังแค่ตัวเนี้ยเหรอ
ระวังตัวสองตัวสามเลยพี่แล้วตัวสุดท้ายนี่ต้องระวังพี่ เออตัวสุดท้ายให้วงเล็กแค่จะไม่ผิดพี่ต้องวิ่งหนีนะไอ้ยวงใหญ่ดิ มันเป็นวงพิษพี่ต้องลากพิษไปไกลๆไม่งั้นมันโดนเพื่อนเรา แต่พี่ไม่น่าโดนพิษอยู่แล้ว
อ่าฮะ 10
พิษพี่ไม่ได้โดนอยู่แล้วเพราะพี่ยืนดูนิ่ง
เท่าไหร่แล้ววะ70เฮ้ยใกล้ไปป่ะเนี่ยถอยมาหน่อย โอ้โหขนาด120โดนไปยังเกือบตายเลยนะ อันนี้ใช่ไหมวงใหญ่ อ๋อเนี่ยเหรอพิษ
ๆพี่อย่าไปเหยียบบ่อพิษนะพี่อย่าไปเหยียบบ่อพิษนะพี่
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะมีวงบ่อพิษอีกที
ฉันคงไม่ เข้าไปเหยียบหรอก
<laughs>
เอ่อ
ลากพิษไปไกลๆนั่นไง
อ๋อเขาลากให้เฮ้ย เข้าได้ยังวะเนี่ยยังอย่าพึ่งให้มันระเบิดก็แล้วกัน ระเบิดเร็วๆไอ้น้อง เอาเลย
นึกสภาพเดวิ่งเข้าไปปุ๊บแล้วแม่ง <laughs> โดน skill พอดี
ตายเลยครับแบบเมื่อกี้ไง
<laughs> ฮาจัดวิ่งโดน skill พอดี
เฮ้ยลูกลูก โอ้ลูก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  อะไรดรอปวะน่ะ ไปดีกว่า ต้องเก็บไหมฮะไม่ต้องใช่ป่ะ
ไม่ต้องพี่
อย่านะอย่านะ เออ
พี่วิ่งออกวงไปเลย
อ้าวจบแล้วเหรอ
จบแล้ว อย่าเดินเข้าไปพวกนี้นะพี่เดี๋ยวพี่ตายก่อนออก
<laughs>
นึกสภาพดิชนะมาอย่างเท่ติดตายเพราะไอ้เนี่ยขี้กากมันนะ
ลูกแม่งไงนะ
เออ
อันนี้ก็คืออะไรรับ
ไอ้ตัวลูกของมันนะอย่างเถื่อนนะพี่ไอ้มารีน ที่เป็นลูกอะ มันระเบิดมีหายเลยนะ
ส่งเลยใช่ไหม
ส่งเลยส่งเลยพี่จะได้นี่ฉายามาพี่ก็ใช้ฉายานั้นซะเพราะมันบวกปั๊บให้
ฉายา กดคลิกขวาเหรอ
ไม่รู้พี่ต้องกดอะไรสักอย่างเนี่ย
อ๋อนี่เออคลิกขวา
ส่วนทิ้ง
ได้แล้ว
ใส่ฉายาขึ้นบนหัวยัง
อืม
อะไรพี่มันจะบวกปั๊บให้
อ๋อ โอเคโอเคได้แล้วครับได้แล้ว skill damage 12% attack บวก101ว้าวขอบคุณมากครับ เอ๊ะแล้วที่เหลือนี่ บัตรเต็มตัวหมด ของ Tamer ยังกากอยู่เลย ไป IDG N กับผมไหมผมแบกเอง IDG คือ โอเคเดี๋ยวตัดคลิปก่อน
ดัน GM เหรอ?